เรามาต่อกันที่เรื่องของคุณเจิมมาศนี่เจ้าของ
อ่านี่แหละคู่ต่อสู้นี่แหละ
เออ
เจ้าของพื้นที่เก่า
พื้น ใช่เจ้าของพื้นที่เก่าและเตรียมมาเอาคืนโอ้โหหมายมั่นปั้นมือเลยนะว่าจะต้องเอาพื้นที่นี้คืนให้ได้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมรอดูเลยนะสนุกแน่ๆค่ะ
ใช่ อืมนี่
อ่ะแล้วคุณเจิมมาศเนี่ยนะคะเวลาที่ลงพื้นที่เนี่ยนะคะเข้าหมดซอยเล็กซอยน้อยตรอกซอกซอยแล้วก็ตาม
อืมนี่
นี่ เล็กขนาดไหนเหมือนกับเป็นการต้องการโชว์ความ
อ่าโชว์ความผอม
ผอมของคุณเจิมมาศไปดูคลิปคลิปนี้กันนะ
อ่านี่ นี่แล้วดู อ่า คุณเจิมมาศก็เดินผ่านสบายๆนะ
อ่า
แต่จริงๆอ่ะพี่เดินอ้อมรถง่ายกว่าไหม <laughs> นี่ทีมงานก็เดินเนี่ยแต่พี่คนนี้เนี่ยโอ้โหแก
<laughs> พยายามจะโชว์ให้เห็นไงว่าเห็นไหมว่ามันแคบ
แกเออแกพยายามดันนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ว่ามันแคบจริงๆเออ
เออ โอ้โหนั่นแหละไปหมดแล้วเสื้อเสื้อฝุ่นเฟินนะ
<laughs>
เช็ดจะสะอาดเลยเนี่ยอ่า
ใส่ก็คงรถของพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ
อ่ารถปชปเลยแหละอาจจะถึงที่ทำการหรือว่าไปหาเสียงอะไรพวกนี้แหละนะ
อืม อืม ยังมีเรื่องของคุณเจิมมาศอีกเรื่องหนึ่งคือผู้สมัครนะท่านผู้ชมนะช่วงหาเสียงแบบนี้อะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำและต้องพยายามทำให้ได้
อ่า อืม ต้องทำ อ่าทำให้ได้ต้องทำให้ดีด้วยอ่าต้องทำให้ดีด้วย
เออนี่แหละค่ะภาพภาพนี้ท่านผู้ชมตีบาทพระเออตีบาทพระก็ทำไปดูคุณเจิมมาศเขาทำกันค่ะ อืม
ไม่ใช่อะไรท่านผู้ชมเพราะว่าเขตที่คุณเจิมมาศอยู่เนี่ยเขตนั้นเนี่ยมันก็ขายนี่แหละบาทพระเยอะ
อืม อ๋อเหรอ
ขายเกี่ยวกับพระพระพุทธรูปอะไรพวกนี้
เออ เสียวมืออ่ะ
ก็เขต เขตพระนครเขตสัมพันธวงศ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยขายพวกพระขายพวกบาทเนี่ยเพราะงั้นต้องโชว์
อืม อืม
skill นิดนึง อ่า
คือคนที่ไม่เคย ตีอะไรแบบนี้นะที่ใช้ค้อนทุบค้อนตีเนี่ยโอ้โหโอกาสที่จะตีใส่มือตัวเองเนี่ยง่ายมากเลยนะเคยโดนปะ
อืม ก็มีนะ เออโดนเออก็เจ็บอ่ะคือห่อเลือดอ่ะเออนิ้วโป้งเนี่ยระวังไว้เลย
เจ็บด้วย อ่า เออใช่ใช่ เออ
อ่าเนี่ย
น่ากลัวมาก
อ่า
อืม